เย้ สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเราสองคนจะมา react นะคะ ตัวอย่างละครนะคะอ่าเป็นละครแนว จี แอล เนาะ
อืม
เป็นแบบ
พีเรียดของไทย พี บี เอส น่าจะเป็นเรื่องแรกด้วยที่เป็น
พีเรียด
อ่า P ไม่ใช่ไม่ใช่
จี แอล ที่
เออ จี แอล เออ
อ่าของไทย พี บี เอส นั่นเองนะคะ ชื่อเรื่องว่า
หม่อมเป็ดสวรรค์นั่นเองค่ะ
อืมเขาบอกว่าเป็นหม่อมเป็ดสวรรค์เนี่ยเป็นเหมือน ผู้บุกเบิกในช่วงนั้นในยุคนั้นที่แบบว่าเป็นหญิงรักหญิงอะไรประมาณนี้ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับหม่อมเป็ดเหมือนกัน เรื่องนี้ก็น่าจะเป็นการเล่าเรื่องราวของหม่อมเป็ดว่าอะไรยังไงเนาะโอเคค่ะ เราไปดูกันเลย
การสูญเสียเป็นเรื่องที่น่ากลัวเหลือเกินไหมคะ แม้จะพยายามทำตามที่มีรับสั่งกับหม่อมฉันว่า การสูญเสียเป็นส่วนหนึ่งของวัฏจักร ไม่มีอะไรอยู่กับเราตลอดไป และไม่มีอะไรจากเราไปตลอดกาลแล้วก็ตาม
เมื่อใดที่พวกเจ้าไม่มีคนคุ้มหัว เมื่อนั้น เจ้าจะรู้ว่าลมปากของคน มันรุนแรงยิ่งกว่าพายุหลายเท่านะ
ตายแล้ว กินของเจ้านายเช่นนี้ได้อย่างไร อีไพรเรียกใครว่าไพรก็เรียกเองนั่นแหละ เพลานี้สิ้นสมเด็จเจ้าวังหน้าแล้ว เองก็ต้องกลับไปเป็นไพร่เยี่ยงเดิม
หากไม่ได้เล่นเพื่อนกัน พวกเองจะทำสิ่งที่น่ารังเกียจอย่างนี้หรือ
บัดสีที่สุด หุบปากไปเลย
อุ้ย
ออกไป
ทำไมความรักต้องมีแต่ผู้หญิงกับผู้ชายเท่านั้นล่ะ
อ๋อ
แล้วผู้หญิงกับผู้หญิงรักกัน มันผิดตรงไหน
ข้าก็แค่คนเล่นละคร รังเกียจหรือไม่จ๊ะ
อืมมีบอยด้วยนะ
การให้ประจง
มีบอยด้วย
เป็นประจงคนเดิม เพราะฉันก็รู้สึกกับประจง ไม่ต่างจากที่ประจงรู้สึกกับฉัน
พ่อกลัวเหมือนอย่างที่พ่อเคยกลัว แล้วจึงห้ามฉันมาตลอด
อะไรที่พ่อไม่ชอบ ก็อย่าทำ
คุณพระเจนอภิบาล ส่งคนมาอารักขาแม่คำหรือ แม่คำก็คงตกลงปรงใจไปกับคุณพระ
หากพระองค์ชายทั้งสองพระองค์ จะทรงช่วยเจรจาสู่ขอคุณคำให้เยี่ยงนี้ คุณพระคงได้ออกเรือเร็วๆนี้เป็นแน่
หากเราสลัดคนในใจทิ้งไม่ได้ เราก็เก็บเขาไว้ในใจ ดีกว่ามีชีวิตอยู่ต่อ โดยไม่มีเขาหนา
ความสุขของเรา ไม่จำเป็นต้องเหมือนคนอื่นก็ได้ เรามีชีวิตของเรา และชีวิตของเราก็แตกต่างจากคนอื่น และเรา ก็ไม่อยากให้คนอื่น มายุ่งวุ่นวายกับชีวิตของเรา
ข้าทำทุกอย่าง ก็เพื่อจะหมายว่าให้เจ้าสองคน ทำในสิ่งที่สยามควรเป็น นั่นก็คือผู้หญิงสยามจะต้องเป็นได้มากกว่าเมีย
อืม
ทรงตรองดีแล้วหรือเพคะ ที่รับหม่อมห้ามจากวังหน้ามาอยู่ที่นี่ มันทั้งสองเป็นที่โจษจันว่าเป็นพวกเล่นเพื่อนกัน
อืม
หากคุณสุขกับคุณขำเป็นอย่างที่เจ้าว่า
พวกเล่นเพื่อน
อืม
จริง ข้าจักเป็นคนลงโทษสองคนนั้นเอง
อืม
อุ้ย ใครคือหมอมเป็ด
น่าจะ
ตอนนี้ยังไม่รู้
หม่อมเป็ดสวรรค์ทุกวันศุกร์เสาร์และอาทิตย์ ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีเริ่มวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้ทางไทย พี บี เอส
โอโอเค รู้เรื่องปะ ก็พอจะทราบว่า อ๋อนักแสดงนำก็คือพี่ทับทิมใช่ไหม
อืมกับ
แล้วก็ใคร
อีกคนนึงไม่แน่ใจว่าชื่อฟิล์มไหม
พี่พี่อันนี้บอกไปแล้ว <laughs> พี่ไม่รู้จักเท่าไหร่
อ่าเดี๋ยวดูละ
เออ
พี่พี่พูดก่อนเลยว่าพี่รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ เมื่อกี้นะคะเขาบอกเขาใช้คำว่าละครเนาะ
ใช
น่าจะเป็นตอน่ยาวเพราะว่า เออเล่นวันเสาร์อาทิตย์นะ สองทุ่มครึ่งทางไทย
อืม
พี บี เอส
ใช่ค่ะ
ฉะนั้นแล้วน่าจะเป็น ละครยาวใช่ไหม ที่ไม่ได้แบบว่าเป็น เป็น อี พี เป็น อี พี อะไรอย่างเงี้ยเหมือนซีรีส์ใช่ไหม
อืม
อืมค่อนข้างที่จะมีความขลังนะเพราะว่าอะไรรู้ปะ คือด้วยความที่มันมีนักแสดงรุ่นใหญ่ด้วยแล้วก็
อืม
ฉากอะไรต่างๆอ่ะมันเป็นเหมือนพีเรียดแบบ ยุคก่อนนู้นอะ
ใช
แล้วก็ทรงผมหน้าตา
่
อะไรอย่างเงี้ย ค่อนข้างที่จะเข้าใช้นักแสดงที่แบบ ไงอะ
อืมหน้าไทยๆอ่ะ
อืม ซึ่งเมื่อกี้ดูจากอ่า การเล่นการสื่ออารมณ์อะไรอย่างเงี้ยของเขาอะมีความ
ใช่
สมจริงในเรื่องของพีเรียด แม้กระทั่งฉากบนเรือนหรือว่า
อืม
เนี่ยเห็นไหมบนบนเรือนมีป่ามีตัวประกอบหลากหลายตัวประกอบซึ่งเป็น นั่นแหละมันเป็นละครเนาะมันเป็นละครอะทุกคน
อืมใช่ใช่
แล้วก็มีบอยด้วยนะเออเห็นบอยด้วย
เออมี มีชายรักชายด้วยเหมือนกัน
อืม
ในสมัยนั้นเนาะก็
แล้วผู้หญิงเขาใช้คำว่าเล่นเพื่อน
เออ
เขาใช้คำว่าเล่นเพื่อนเลย
เขาเขาน่าจะใช้เหมือนกันไหมกับผู้ชายก็น่าจะเล่นเพื่อนในสมัย
อ่ะก็อาจจะ
เออพวกชอบ
หมายถึงว่าเพศเดียวกันอะเออพวกเพศเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย
เออพวกเล่นเพื่อนอะไรคือแบบอุ้ย
ซึ่ง
แรงมาก
เมื่อกี้ก็คือไม่ไม่เห็นด้วยแล้วก็เขามองเป็นเรื่องที่มัน
อืม
ผิดปกติเพราะว่า เขาบอกว่าผู้หญิงควร ควรทำตัวให้เป็นแบบผู้หญิงไทยอ่ะ หมายถึงว่า
อืมเขาบอกว่าหญิงสยามเลยนะ
เออหญิงสยามอ่ะ
อืม เหมือนคำว่าหญิงสยามมัน
แล้วก็มีการฟ้องกันด้วยนะแบบว่าหมายถึงว่า พวกที่อาจจะไม่ได้ชอบสองสองคนในตัวหลักอะเหมือนเขาไปแอบเห็น อยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยเขาก็ไปบอก ไม่ทราบว่าเป็น อะไรอะเพราะว่าเขาไม่ได้บอกชื่ออะทุกคนคือเราก็ไม่ค่อยรู้ว่าตัวละครเขาชื่ออะไร
อืม ใช่อันนี้เราไม่รู้ว่าเอามาจากนิยายหรือว่าในหนังสือที่เขียนมาไว้หรือว่าอะไรไงเนาะเราไม่
เออ ไม่แน่ใจ แต่ว่า แต่ว่าค่อนข้างที่จะไม่เขาไม่โอเค เลยไม่มีใครโอเคใช่ไหมสมัยก่อนไม่มีใครโอเคเลย
อืม ใช่
แล้ว เขาไปฟ้องอะไรอย่างเงี้ย ว่าเล่นเพื่อน
อืม
เออก็จะมีตัวร้ายเนาะในละครอะมีแบบว่าพวกนางสนมพวกอะไรอย่างเงี้ยที่เขาแบบว่า นี่แหละขัดแย้งกันอืมความขัดแย้งนี่มีทุก ที่ทุกสังคมทุกแบบ
อืม ทุกรัฐทุกสมัยอ่ะ
ชนชั้นทุกสมัยเลยอืม
จริง
ซึ่ง สมัยก่อนอะมันจะแตกต่างตรงที่มันยังไม่มีเทคโนโลยีอะไรเยอะเหมือนทุกปัจจุบันเนี่ย
อืม
ฉะนั้นแล้ว เวลาพูดอะไรเงี้ยถ้าสมมติว่าคนที่ไม่ได้ไตร่ตรองจากฟังมาอะไรเงี้ย แล้วก็หูเบาหมายถึงว่าเชื่อคนง่ายนี่
อืม
แล้วเจ้านายเชื่อคนแบบคนนู้นคนนี้อะไรเงี้ย
อืม
ว่าทำให้เกิดการเข้าใจผิดหรือใส่ร้ายอะไรง่ายกว่าเพราะว่าทุกวันนี้มันมี มันมีโทรศัพท์มันมีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็ยังมีหลักฐานหรือกล้องวงจรปิดนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่สมัยก่อนอะ คือมันค่อนข้างที่จะ ถ้าได้โดนลงโทษแล้วอะ
อืมสมัยก่อนเขาต้องแบบหาบุคคลที่เป็นพยานทีเนี้ย
มัน อืมฉะนั้นแล้วไม่รู้ว่ามันเท็จหรือจริงอ่ะ
ที่จริง อืม
อืมแล้วอีกอย่างแบบว่า เราหมายถึงว่าอีกอีกอย่างอ่ะเมื่อกี้มันจะมียุคแบบเป็นไพร่เป็นทาสเป็นขุนนางเป็นชั้นผู้ใหญ่เป็น ข้าราชการหรือเป็นหม่อมเป็นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งมันจะแบ่งแบ่งชนชั้นเนาะสมัยก่อนแล้วแบบ เขาเรียกอะไรอะทาสไพร่อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ ไม่จะไม่ค่อยมีสิทธิ์ที่จะ แบบพูดอะไรอะ ใน เขาเรียกอะไรนะเรียกร้องสิทธิอะไรแม้กระทั่งความคิดตัวเองหรือ เอ่อการใช้ชีวิตตัวเองอะโอ้ย <laughs> การใช้ชีวิตส่วนตัวตัวเองอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกว่า
อืม
เหมือนเหมือนเหมือนเจ้านายก็คือมันไม่ใช่เจ้านายแบบ ก้าวก่ายไม่ได้เหมือนทุกวันนี้เราอยู่ในสังคมที่เวลาเรามีเจ้านายเรากลับบ้านไปเราก็เป็นแบบมีเรื่องส่วนตัวตัวเองอยู่กลับบ้านมาก็ไม่ได้อยู่ในเวลางานอะไรอย่างเงี้ย มันก็ยังไม่เท่าไหร่ใช่ไหมแต่สมัยก่อนมันรู้สึกว่าเรื่องส่วนตัว มันก็ไม่ใช่เรื่องส่วนตัวเท่าไหร่ ใช่ไหมเหมือนเราชอบอะไรเราชอบเพศนี้หรือเรามีความรักอะไรเงี้ย มันรู้สึกว่ามันจะผิดไปหมดเลยอะเข้าใจไหม ซึ่งคนอื่นก็มักจะมาแบบยุ่งวุ่นวายด้วยเสมอและสมัยก่อนเขาก็มองว่าชายต้องคู่กับหญิงอะไรประมาณนี้ ต้องใช้คำว่าแบบนี้เลยเพราะว่า
อืม
ไม่รู้ว่ามันเป็นวัฒนธรรมอะไรซึ่งไม่รู้ว่าใครเป็นคนขีดไว้หรือพูดไว้แต่ เขาจะเป็นอย่างนี้มาตลอดเรื่อยมาซึ่งคนที่เป็น แอล จี บี ที คิว อ่ะ ในสมัยก่อนก็คงจะ
เขาถือไง
อืมก็คงจะ ต้องทรมานในหัวใจแค่ไหนรักใครก็เก็บไว้ในใจเหมือนเมื่อกี้คำไม่รู้ว่าเขาไปปรึกษาใครนะแต่ว่ามันเขาแบบพูดว่า เราแบบว่ารักใครอย่างเงี้ยหรืออะไรเงี้ยก็ให้เก็บไว้ในใจอ่ะมันจะแบบอยู่ในความทรงจำเรา
อืม
ต่อให้เราไม่ได้แบบว่าครอบครองอะไรแบบเนี้ยเนาะเอ้ยสไตล์พีเรียดก็คือ จะไม่มีสิทธิ์ที่จะเปิดเผยในเรื่องของความสัมพันธ์แบบ แอล จี บี ที คิว นี้ไม่ว่าจะเป็นแบบเพศเพศชายชายหญิงหญิงอะไรประมาณเนี้ย
อืม ใช่
นั่นแหละไม่ไม่ไม่ยอมรับเลยหนักหนักกว่าทุกวันนี้ <laughs> เนาะ
ในเรื่องอ่ะเหมือนเห็นเป็น
โอ้ย
feel แบบว่าเหมือนมีการสูญเสียเกิดขึ้นแล้วอ่าพี่ทับทิมใช่ไหม
อืม
อาจจะเป็นหม่อมเป็ดไหมเพราะว่าเหมือนตอน
อืมชื่อว่าหม่อมเป็ดสวรรค์เนาะ
อ่าเพราะว่าเหมือนแบบกลุ่ม แก๊งสาวๆเนี่ยที่มาเห็นแล้วแบบมามาว่าเอ้ยแบบเห็นสองคนนี้เขาแบบ เป็นพวกรักเพื่อนโอ้เล่นเพื่อนเออเล่นเพื่อนไหมอะไรอย่างเงี้ย
เล่นเพื่อน
แล้วก็บอกพูดประมาณว่าเออตอนเนี้ยก็เป็นได้แค่ ไพร่เหรอไพร่หรือทาสอะเออ
อืม ประมาณนั้นนะ
เออได้กลับมาเป็นไพร่และทาสแล้วไม่ไม่ใช่คนที่สูงสักแต่ก่อนแล้วหรืออาจจะแบบ เหมือนสูญเสียใครสักคนจนทำให้ตัวเองกลับมาเป็น
เออว่ะ
อันนี้เหมือนเดิมอะไรเงี้ย
อื
อันนี้ก็ก็ไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นนะ
ม ใช
อ่าอันนี้ก็เป็นอีกอันที่เราแบบ
่ ด้วยความที่ไพลอตมันไม่ได้เอ่ยชื่อ ตัวละครนะทุกคนซึ่งเราก็ยังไม่ได้
ใช่
รู้ลึกอะไรเกี่ยวกับหม่อมเป็ดสวรรค์น่ะ
อืม
ฉะนั้นแล้วอ่ะเราก็ตีความหรือว่าวิเคราะห์กันได้ประมาณนี้เพราะว่า เขาจะฉายวันที่อุ้ยเดือนพฤศจิไม่แน่ใจว่าวันที่สิบเจ็ดไหมเมื่อกี้
สิบเออสิบเจ็ดพฤศจิกายน
ใช่
ก็ก็ใกล้ได้ดูแล้วนะ
รู้สึกว่า <laughs> ใกล้ได้ดูเพราะเดือนหน้าก็จะเป็น
อุ้ยช่วงปลายปีนี้คือแบบ จี แอลเยอะมาก
ช่ำ ใช่เยอะมากเลย ฉะนั้น
สวนสนามกันสุด
เออซึ่งเรื่องนี้พี่ก็คิดว่าน่าติดตามเพราะอะไรรู้ปะมันเป็นละครซึ่งมันจะมีความ เนื้อหาอาจจะละเอียดเพราะว่ามันจะต้องทำยาวเออมันจะต้องยาวแล้ว
ๆอืม ลงลึก ใช่
พี่รู้สึกถึงความเรียลของนักแสดงหมายถึงว่าเวลาเราเล่นแบบเขาไม่ได้แบบ จะต้องแบบ แต่งองค์ทรงเครื่องอะไรที่แบบเหมือนรู้สึกว่าเขาจะเป็นเล่นเป็นฐานะแบบไพร่ทาสอะไรประมาณเนี้ยซึ่งมันจะมีเหมือน
อืม
ชีวิตจริงก็น่าจะเป็นหม่อมเป็นสวรรค์น่าจะเป็นชีวิตจริงเลยคิดว่า
ใช่
เป็นเรื่องของคนจริงๆอ่ะอืม
เออเป็นเรื่องของหมอเป็ดที่เออน่าจะเขียนเล่ามาในอันนี้
แล้วก็สิ่งที่พูดความเรียวหมายถึงว่า production หรืออะไรเงี้ยเขาทำเป็นสมัยก่อนหมดเลยแม้กระทั่งการแต่งกายอะไรเงี้ย หน้าตาของนักแสดงเขาไม่ได้แบบว่า
อืม
ไม่เออค่อนค่อนข้างที่จะเป็นนักแสดงที่
มืออาชีพ
เป็นนักแสดงอยู่แล้วอะหมายถึงว่าเหมือนพี่ทับทิมอะไรเงี้ย แล้วก็นักแสดงรุ่นใหญ่อะไรประมาณเนี้ย มันละครใหญ่ไงมันก็เลยแบบว่าค่อนข้างจะมีความ สมจริงในเรื่องของคำว่าพีเรียดอะ
อืม
สมัยก่อนก่อนเลยเลยเออ
ใช่
เหมือนทรงผมอะไรเงี้ย เออนักแสดงก็ไม่ไม่ได้แต่งหน้าเท่าไหร่แบบจัดๆอะไรประมาณนี้เหมือนเหมือนสมัยก่อนเลยที่ที่พี่พูดเนี่ยหมายถึงแบบนี้
อืม อืม
มันน่าติดตามบางที่มันอิงชีวิตจริงด้วยอะไรประมาณนี้
ใช่ น่าติดตามแล้วก็ด้วยความที่แบบมีคู่ชายรักชายด้วยเออซึ่งทำให้เห็นว่า
มันอิงชีวิตจริงเนาะ อืม
เออสมัยนั้นก็มีนะชายรักชายหญิงรักหญิงก็มีอะไรเงี้ย ก็เหมือนเห็นแบบฉากที่ผู้ชายไปคุยกับพ่อว่าแบบ เออเนี่ยเราเป็นอะไรแบบเนี้ยก็คือรู้แหละว่าพ่อไม่ชอบแล้วพ่อแบบเออถ้ารู้แล้วว่าแบบไม่ชอบก็อย่าทำอะไรประมาณเนี้ยคือแบบอืมก็น่าสงสารอยู่นะ
อืม แล้วก็พี่คิดว่าเรื่องนี้น่าจะถ่ายทอด เอ่อไม่ว่าจะเป็นการปฏิบัติหรือว่า วัฒนธรรมหรืออะไรที่เขาแบบว่า มี เขาเรียกอะไรนะมีทัศนคติหรือการแบบมีระเบียบแบบแผนในสังคมที่เขาใช้ไม่ว่าจะเป็นความคิดหรือว่าการกระทำอาจจะต้องใส่รายละเอียดเยอะพอสมควรว่าจะเห็นได้แบบเหมือนจะแบบสะท้อนให้เห็นว่าสมัยก่อนมันเป็นยังไงเลยเพราะว่าเขามาจากชีวิตจริง
อืม อืมเขามีค่านิยมของเขาไงเขามีความเชื่อความ
เออมันมีค่านิยมแบบมีความเชื่อแบบ
อืมอะไรของเขา
เออในเรื่องของรักความรักเรื่องเพศเรื่องอะไรประมาณเนี้ย น่าจะรายละเอียดเพราะว่ามันด้วยความที่ค่ายไทยพีบีเอสเนาะ
อืม
เออ
ใช่ค่ะก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น่าติดตามก็ใกล้ได้ดูกันแล้วใครที่ชอบแนวนี้นะแบบพีเรียดอะไรเงี้ย
ใช่ อืม
ก็เป็นอีกเรื่องที่น่าสนใจมากๆก็รอติดตามค่ะ
ก็เคมีนักแสดงเมื่อกี้ในเรื่องนะพูดถึงในเรื่องนะ รู้สึกว่า อีกคนนึงจะแบบ ห้าวๆปะ
อืม
อ๋ออีกคนหนึ่งที่ไม่ใช่พี่ทับทิมอะ
เออดู
มันจะมีความห้าวๆเพราะว่าอ๋อรู้สึกว่าเหมือนจะไฟกันกับ <laughs> คนที่พูดอะ
เออ อืม
อ่าที่พูดให้อ่ะเออพวกไพ่พวกอะไรที่เป็นเป็นคู่หลีกันอ่ะเออแล้วก็
อืม
เหมือนมีกี่คู่วะผู้หญิงพี่รู้สึกว่าเหมือนมีสอง
มีสองเออมันมีสอง
แต่ไม่แบบ เขาเรียกอะไรนะ นั่นแหละเราต้องดูอ่ะ
อืมเราต้องได้ดู
มันต้องดูเพิ่มอ่ะเพราะว่ามันต้องเป็นแบบตอนแรกอะไรอย่างเงี้ยมันถึงจะรู้ว่าเขาแบบ
เขามีมาอะ
มีอะไร
ตัวอย่างเขามีมาให้
ปมอะไรอะไรเงี้ย ในชีวิต เออ
ตัวอย่างเขามีมาให้เราดูแค่นี้ใช่ไหม
ใช่
โอเคก็
ต้องขออภัยด้วยที่เราแบบว่ายังไม่รู้ชื่อตัวนักแสดงตัวละครในเรื่องสักเท่าไหร่ ก็รู้แค่ว่า
อืม
ตัวหลักแค่สองคนแต่อีกคนนึงก็ยังไม่รู้ว่าชื่ออะไร ตอนนี้นะคะใครแบบชอบแนวนี้แบบ เนี่ยเขาเรียกว่านะเรียวๆแบบเนี้ย ก็รอติดตาม อืมเพราะว่ามันเป็นละครแบบตอนยาวๆเนาะแต่ต้องดูยาว
โอเคค่ะก็จบไปแล้วนะคะกับการ react อ่า ละครหม่อมเป็ดสวรรค์นะคะก็ได้วิเคราะห์กันไปประมาณหนึ่งเพราะว่าจริงๆเราก็ไม่ได้รู้เนาะอย่างที่เราบอกไปว่าอะไรคืออะไรยังไงด้วยความที่มันเป็นย้อนยุคเป็นพีเรียดด้วยมันก็ค่อนข้างที่จะเดาอะไรยากหน่อย
ๆอืม อืม อืมแล้วก็น่าจะเป็นเรื่อง
อืม
เรื่องเรื่องจริงของหม่อมเป็ดสวรรค์อุ้ย <laughs> หม่อมเป็ด
อืม
แกชื่อหม่อมเป็ดสวรรค์เหรอ
อืม
มีสวรรค์ด้วยใช่ไหม
ไม่ไม่รู้เหมือนกันนะ
เอออันนี้ไม่แน่ใจ
แต่ชื่อเรื่องหม่อมเป็ดสวรรค์ไงก็น่าจะหม่อมเป็ดสวรรค์แหละ
เออ
<laughs> โอเคค่ะก็รอติดตามชมกันนะคะวัน
จะต้องมีดราม่าฉ่ำแน่ๆเลย
วันที่ อุ้ยฉ่ำอยู่แล้ว
เอ้ยโนมันเป็นชีวิตจริงอ่ะก็อยากรู้เหมือนกันอ่ะเออเราก็อยากรู้เหมือนกันอ่ะ
อืม ก็น่าจะ มีเหมือนจะเป็นในหนังสือไหมอะไรเงี้ยทุกคนทุกคนก็
เออ แบบชีวประวัติอะไรแบบนี้ปะอ
เออไปไปหาดูแล้วก็ลองอ่านดูคร่าวๆได้ก็อาจจะมีอยู่ไม่งั้นเขาคงไม่เอามาทำเนาะ
ืม อืม โอ้ย
ก็ถ้าใช้ทาง ช่องไทย พี บี เอส เนาะแล้วก็ดูย้อนหลังได้ทาง
อืม
YouTube ไทย พี บี เอส เช่นกันนะคะ
เขาจะลงใช่ไหม โอเค สำหรับสายที่แบบว่าไม่ได้ดูสด ก็แบบว่าสามารถลงดูในเออย้อนหลังได้
ดูย้อนหลังได้ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย